เอาไอ้นี่นึกว่าอุลตร้าแปดแปดแปดไม่เฉพาะแปดแปดสามแปดสี่ใช่ไหมอุลตร้า
แปดสามแปดสี่ไอแปดห้าไม่ใช้เห็นปะ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานี Bansong ผู้โดยสารมีความประสงค์จะลงสถานี Bansong ก่อนลงจากขบวนรถก็จะดูสิ่งของสัมภาระของท่านนั้นลงไว้ถูกต้องครบถ้วนด้วยครับ รถจะเทียบในชานชาลาครั้งที่หนึ่งขณะนี้เป็นขบวนรถด่วนที่แปดห้ารับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีนครศรีธรรมราช ผู้โดยสารจะโดยสารไปกับรถคันนี้นำสิ่งของสัมภาระของท่านที่จะหาที่นั่งบนขบวนรถได้เป็นที่เรียบร้อยด้วยครับ รถคันนี้ออกจากสถานี Bansong ไปแล้วส่งผู้โดยสารสถานีพานทองเป็นสถานีต่อไป สถานี Bansong ในนามของการรถไฟขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นพาหนะในการเดินทาง ขอผู้โดยสารทุกท่านเดินทางถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและประสบแต่ความโชคดีขอขอบคุณครับ
ซึ่งมีทัศกีอ่ะ ซึ่งดีอะไรนะ แต่เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ไปต้องรับที่โม